สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับวันวาเลนไทน์นะครับวันที่ 14 นะครับกุมภาพันธ์นะครับ2562ครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับหมูหันก็ได้มานะครับสอนหนังสือนักเรียนครับตามโครงการแดงนะครับอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองแวงนะครับสาขาวิทย์ครับพี่น้องนะครับ พอดีหมูหันก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าครับพี่น้องให้นักเรียนติดนะครับมื้อนี้นะครับได้หัวใจเต็มนะครับพี่น้องนะครับคนนะเต็มโตครับพี่น้องนะครับ อันนี้นะครับหมูหันก็เป็นขวัญใจของเด็กน้อยครับพี่น้องนะครับจะนะครับ ระหว่างนะครับรอถ่ายไปสอนโรงเรียนวัดศรีรุ่นกับโรงเรียนบ้านห้วยแคนครับพี่น้องนะครับหมูหันก็เลยนะครับมานั่งนะครับอัดคลิปให้พี่น้องเบิ้งครับ เอามื้อนี้ครับก็ดีใจหลายพี่น้องนะครับ ผมก็ได้ซื้อ ควายนะครับน้องหมูนะครับลูกเพชรอุดรครับพี่น้องเอาให้แฟนครับเป็นของขวัญวาเลนไทน์ครับผู้อื่นเขาเจ้าสิซื้อดอกกุหลาบดอกหยังให้พี่น้องถ้าว่าหมูหันก็ ซื้ออันนี้นะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันก็สิมีต่อยอดได้พี่น้องนะครับเลี้ยงไปมันก็ใหญ่นะครับมันก็สิมีมูลค่าเพิ่มไปหนาครับ ก็เลยซื้อเป็นของขวัญให้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มื้อนี้นะหมูหัน กสิมาวิเคราะห์นะครับ ราคาตลาดณตอนนี้พี่น้องนะครับ ผมนะครับจากการที่ถ่ายคลิปมาหลายๆหม่องครับซึ่งตลาดนัดหลายๆตลาดนัดที่หมูหันเคยไปครับพี่น้องนะครับก็ถือว่า ตอนนี้นะครับ ราคางัวราคาควายนะครับก็ถือว่าถือลงหลายพี่น้องนะครับ โดยเฉพาะ ราคางัวเนื้อครับพี่น้อง ตอนนี้นะครับหมูหันไปเบิ้งนะครับราคางัวเนื้อกับราคางัวที่เป็นงัวสีแดงนะครับสีราคาถือครับพี่น้องนะครับ แม่ลูกบางโตครับประมาณ8เดือนนะครับท้อง8เดือนนี่ โตแค่24,000 บาทครับพี่น้องโตบักใหญ่หนึ่งครับราคาหันห้างเป็น งัวสาวว่าอย่างสี่กับตัวละ20,000ครับ19,000 20,000ครับ ก็ถือว่าถือลงหลายครับพี่น้องครับวันนี้งัวผูก็ถือครับพี่น้องงัวผูนะครับ เพราะว่าหมูหันในเบื้องเปรียบเทียบแล้ว นะครับคืออย่างตลาดนัดบ้าน หนองกุงกับใต้ครับพี่น้องนะครับ ถือว่าราคางัวเริ่มลงหลายครับพี่น้องว่าหัน หลังจากที่หมูหันในเบื้องอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ถือว่าราคาถือหลายครับ แต่ว่าบัดนี้หันราคางัวงามนี่ครับราคางัวแดงเขานี่ ตอนนี้ราคาก็ยังแพงขึ้นเก่าอยู่ครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าผมสังเกตบ้างแล้วนะครับ ผมก็ไปเบิ้งตลาดนัดอยู่ทางโกสุมนะครับบ้าน โชคชัยครับจะถือว่าราคาสูงอยู่ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ อยู่ทางบ้านหันครับพี่น้องสารคามนี่ครับราคางัวแดงนะครับงัวแดงงัวงามนี่ยังราคาสูงคือเก่าครับพี่น้อง เราผมถามว่าเพิ่นตั้งราคาสูงๆสั่นเพิ่นได้ขายบ่ครับ จากที่หมูหันสอบถามนะครับ เบิ้งนะครับ เพิ่นก็ได้ขายทุกโตนะครับ ได้ขายเกือบทุกโตราคางัวแดงเขานะครับ บามันหัวโลนนะครับ หัวแดงบามันลูกผสมนะครับพวกที่เป็นลูกกระทบแน่พวกนี้ครับที่เป็นสีแดงๆหนังหนาๆย่นๆนะครับ ถึงแม้สีบ่แดงนะครับแต่ให้ลูกดีเพิ่นก็ให้ราคาแพงครับพี่น้องหมูหันไปสำรวจบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ถามเพิ่นว่าเป็นหยังราคางัว มันคือถูกแต่ครับพี่น้องนะครับเพิ่นบอกว่าตอนนี้นะครับก็คืออันที่หนึ่งนะครับ มันแรงนะบ่มีหญ้าให้งัวกินครับพี่น้องครับ ตอนนี้มีแต่เฟี้ยงให้กินนะครับเพิ่นได้มาขายอันที่สองนะครับ ตอนเดือนมีนานี่ครับพี่น้อง เพิ่นสิได้ใช้หนี้ธ.ก.ส.นะครับ บัดนี้เกษตรกรส่วนใหญ่ร้อยละ90นะครับ เอาร้อยละ80ซะพี่น้องเอาร้อยละ90มันหลายเกินไปครับ เกษตรกรร้อยละ80นี่ เป็นหนี้ธ.ก.ส.ครับพี่น้องนะครับบัดทีนี้การสิใช้หนี้ธ.ก.ส.ได้ก็ต้องขายงัวครับพี่น้องนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าราคางัวช่วงนี้ครับมันเป็นราคาถูกลงเพราะว่าเพิ่นฮู้ว่าเฮาต้องได้ขายงัวใช้หนี้ธ.ก.ส.นะครับเพิ่นก็เลยสามารถที่กดราคาเฮาได้ครับ เลยกลายให้ราคางัวเฮามันถูกลงครับ ที่นี่เพิ่นผมได้นั่งถามเพิ่นเลยว่าผู้ที่เชี่ยวชาญในสนามเพิ่นว่า แล้วตอนใดงัวของเฮาสิแพงขึ้นอีกครับเพิ่นบอกว่าตอนที่ฝนลงแล้วก็เริ่มมีหญ้าเขียวๆเพิ่นว่านะครับเป็นหยังว่าซั่นติเพิ่นว่า มันเริ่มสิมีหญ้าแล้วเพิ่นสามารถตัดหญ้าหรือว่าเกี่ยวหญ้าให้งัวกินได้แล้วนะครับราคางัวสิเริ่มขยับขึ้นอีกรอบนึงครับพี่น้อง ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับเพิ่นว่าราคาสิขึ้นอีกนะครับอันนี้หมูหันถามเพิ่นว่านะครับผมบ่ได้บอกเองครับก็เลยบอก ถามพี่น้องว่าแลกเปลี่ยนกันว่าราคาแต่ละจังหวัดที่เป็น FC หมูหันนะครับหม่องไหนถูกหม่องใดแพงแน่ครับแต่ตามที่หมูหันเบิ่งแล้วนะครับ ราคางัวผู้ที่เป็นราคาเนื้อก็ถือว่าถูกอยู่ครับราคาต่ำราคาถูกกว่าคักแล้วพี่น้องนะครับตัวบักใหญ่นะครับแต่ก็โตแล้วบักใหญ่ก็บ่แพงปานใดครับ แต่ว่าวันนี้นะงัวบ่เป็นสีแดงนะครับเป็นงัวไทยกลางไทยใหญ่ ผสมพวกนี้ครับก็จะราคาถูกลงมาอีกครับพี่น้องถือว่าถูกคักตัวนี้นะครับหากผู้ใดมีเงินนะครับบ่หลายนะครับผมแนะนำว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สิซื้องัวเข้าคอกนะครับ บ่จำเป็นต้องซื้องัวแดงครับพี่น้องนะครับซื้องัวที่เป็นโครงสร้างใหญ่ๆนะครับเฮาค่อยไปเอาบราห์มันแดงนะครับที่เฮาคิดว่ามันให้ลูกดีเข้ามาใส่ครับพี่น้องนะครับตอนนี้นะครับผมสังเกตเบิ่งแล้วนะครับแต่ละหม่อง ราคาหันอยากได้นะครับตัวสีขาวๆราคาถูกครับพี่น้องถูกคักได้แล้วครับผมมาเบิ่งแล้วนะครับถือว่าผมวันนี้ผมมาเปรียบเทียบแล้วว่าระหว่างงัวแม่ม้าน8เดือนเนี่ยครับตัวสีขาวเนี่ยครับประมาณ 26,000 27,000 25,000 24,000ก็มีครับ วันนี้ มาเบิ่งว่ากับงัวแดงน้อยอายุ 6-7 เดือนราคา 30,000 ถึง 40,000 บาทนะครับบางตัว 45,000นะครับก็มันก็แตกต่างกันหลายครับถ้าผมแนะนำให้พี่น้องนะครับที่ซื้องัวตอนนี้นะครับแนะนำให้ซื้อนะครับงัวแม่ม้านที่เป็นตัวใหญ่ๆครับหากผู้ใดบ่มั่นใจว่ามันสิมีลูกไม่ลูกนะครับก็ลองถามเพิ่นว่าเพิ่นรับประกันบ่นะครับหรือตรวจท้องก็ได้พี่น้องขอตรวจท้องเบิ่งนะครับหรือว่าเพิ่นว่าซั่นก็ซื้อแม่ลูกนะครับที่ว่าเขาเบิ่งแล้วว่ามันบ่เป็นตาเป็นหมันนะครับพี่น้องถ้าผู้ใดมีความเชี่ยวชาญนะครับเนาะอันนี้คือหมูหันแนะนำให้เบิ่งก่อนครับเพราะว่า บางคนโทรหาหมูหันเนี่ยคิดว่ากังวลนะครับว่าเบิ่งว่าบ่เป็นย่านไปถึงว่าหมันมันบอกว่าบางคนบอกว่าซื้อมาแล้วท้องนะครับเลี้ยงไป 7-8 เดือนแล้วนะครับฮอดเวลาก็บ่ท้องนะครับก็เป็นหมันก็ได้ขายถิ่มซื่อๆครับพี่น้องแต่หมูหันเลยว่าเอาซีซ่าป้องกันเฮาก็เบิ่งดีๆครับ ถามคนที่ขายเพิ่นรับประกันให้เฮาบ่จังซี่นะครับเนาะเพราะว่าหมูหันไปถ่ายคลิปให้แต่ละคนนี่หมูหันก็เฮ็ดให้ซื่อๆครับบ่ได้เรียกอันนี้สินจ้างนะครับก็ไปเฮ็ดให้ซื่อๆครับก็ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ตัดสินใจเองครับบ่แม่นว่าหมูหันถ่ายแล้วนะครับต้องไปซื้อทุกคนครับก็เบิ่งว่าตัวใดราคาเงินเบิ่งเงินเฮานำนะครับเบิ่งเงินเฮา แล้วก็เบิ่งความเหมาะสมเบิ่งความชอบครับเพอบางคนเบิ่งว่าโอ้ยงัวตัวนี้อยู่เฮียนผมอะงามกว่านี้อีกอยู่เฮียนข่อยงามกว่านี้นะครับตัวนี้ขี้ลายๆนึงนะครับตัวนี้อาจจะงามกว่าเฮาก็เบิ่งเอาครับพี่น้องเพราะว่าแต่ละคนเบิ่งคือกันบางคนอาจจะว่างามนะครับบางคนอาจจะบ่งามนะครับมันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับเนาะก็ลองศึกษาเบิ่งแต่ผมมองว่าตอนนี้นะครับถ้าผู้ใดทุนหน่อย เรามีพื้นที่ในการเลี้ยงงัวครับผมว่า น่าสิซื้อเขาไปเลี้ยงได้ครับพี่น้องเพราะว่าผมเบิ่งแล้วนะครับ ก็ราคานี่ ให้แม่นผมมีเงินนะครับมีเงินหลายๆนะครับแล้วก็มีพื้นที่หลายๆผมสิซื้องัวกว่าจะ10ตัวครับพี่น้อง เพราะว่าอย่างที่เพราะว่ามันเห็นราคางัวแล้วผมก็อยากซื้อครับแล้วก็ตอนนี้นะครับราคาควายก็ถูกลงพี่น้องนะครับโต เพราะว่าช่วงหลังๆมานี่ครับทางเวียดนามเพิ่นก็บ่ค่อยได้เข้ามานะครับก็เข้ามาแหน่บ่เข้ามาแหน่เครื่องมือวันพุธบ่หันหมูหันไก่เบิ่งนะครับเพิ่นก็เข้ามาอยู่นะครับแต่ว่าเพิ่นก็มาสวยนะครับหมูหันก็ได้ซื้อควายตัวนึงควายงามตัวนึงครับพี่น้องนะครับไอ้ที่เห็นซื้อมานะครับ ก็ ฝากพี่น้องนะครับว่าช่วงนี้ผู้ใดอยากซื้องัวนะครับเฝ้าซื้อนะครับ ซื้อก็คือเหมือนผมแนะนำว่าต้องซื้อสีแดงนะครับซื้องัวธรรมดาเท่านี้แหละนะครับแล้วมาพัฒนาสายพันธุ์เอาเองครับเขาจังสิบ่เจ็บตัวหลายนะครับได้เริ่มว่าสุดท้ายแล้วเลี้ยงงัวมากก็คือเขาสิขายเนื้อให้มันขายเนื้อนะครับ เขาก็ต้องตวงว่างัวเขาซื้อมานี่มันเหมาะสมกับราคาเนื้อจักบาทนะครับบ่แม่นว่า สิซื้อแต่น้ำสีนะครับเนาะสุดท้ายแล้วนะครับพอลอกหนังออกมากับสี กับบ่มีคือกันพี่น้องกับเป็นสีคือกันหมดนะครับสุดท้ายนะครับก็เลยอยากฝากว่าอยากให้พี่น้อง อย่าไปยึดติดนะครับเนาะถ้าอยากได้งามๆเพิ่นก็เฮ็ดเอาครับพี่น้อง มีบางคนถามว่าเอ้าหมูหันเห็นไปถ่ายงัวคอกนั่นคอกนี่หลายๆหม่องเป็นหยังหมูหันคือมีตัวขี้หลายๆแท้ครับ ผมก็ซื้อตังเงินผมพี่น้องนะครับผมก็ซื้อผมมีเงินบ่หลายนะครับผมก็ซื้อจำนวนว่าขอให้มีแม่พันธุ์หลายๆตัวก่อนนะครับผมสิค่อยพัฒนาสายพันธุ์ไปเองครับ ตอนนี้หมูหันก็ผสมพันธุ์ไว้หลายตัวอยู่นะครับทุกตัวตอนนี้ผสมพันธุ์หมดแล้วครับ ก็เลือกพ่อพันธุ์นี่ของมักนะครับลองทุกแบบทุกสไตล์ครับพี่น้องนะครับแต่ผมเบิ่งว่าผู้ใดว่าให้ลูกสีแดงผมก็ซื้อใส่หมดครับพี่น้องนะครับก็ลองเบิ่งทุกแบบนะครับเพราะว่าผมบ่มีต้นทุนสูงนะครับก็ต้องซื้อแบบนี้นะครับ เพราะว่าหากเขาไปดิ้นตามกระแสปุ๊บเวลาเขาขายปุ๊บมันก็สิขาดทุนนะครับอย่างผมบอกให้ฟังนะครับ วันนี้นะครับก็อยากให้พี่น้องเขานะครับ มา เบิ่งดีๆครับแล้วก็ เบิ่งตามนี้นะครับก็อย่างผมบอกให้ฟังคลิปที่แล้วในการซื้องัวนะครับก็ต้องเบิ่งแข้งขาก่อนครับพี่น้องนะครับให้ไปซื้องัวบางเทื่อเขาก็ต้องให้เพิ่นจับย่างให้เบิ่งก่อนนะครับเนาะหามันขาถกขาถื่นบ่นี่ครับเขาก็สิบ่ได้เสียความรู้สึกนะครับ อีกอันนึงครับพี่น้องผมเห็นใน Facebook ของกลุ่มนะครับขายงัวควายครับ2,558ครับพี่น้องนะครับเพิ่นบอกว่ามันมีคนเขาเจ้ายอมขายคือมดลูกทะลักออกมาพี่น้องนะครับ ให้เฮาสังเกตเบิ่งจิมิมันนะพี่น้องนะครับ ว่ามันมีฮอยเย็บบ่พี่น้องนะครับ เพราะว่างัวบางตัวนะครับ ตัวนี้ปัญหาการมดลูกทะลักนี่หลายนะครับ ให้เฮาสังเกตเบิ่งจิ๋มมันนำพี่น้องนะครับ ว่ามีฮอยหยิบบ่ครับพี่น้องนะครับ คันถ้ามีฮอยหยิบเนี่ยแสดงว่าตอนงัวตัวนี้ตอนคลอดลูกมันน่ะมันสิมีภาวะมดลูกทะลัก คันถ้ามันมีฮอยหยิบเฮาก็เปิดเบิ่งนำนะครับ เฮาสิซื้อ ถ้าเฮาแนะนำว่าให้ซื้องัวซื้อควาย เฮาต้องมาซื้อเองครับพี่น้องนะครับ เอานะครับ อันนี้ลูกผมครับ น้องไอรินนะครับ <laughs> เอากล้อง
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะครับ ก็คือนะครับ ผู้ใดนะครับสิซื้อนะครับ ต้องเบิ่งหลายๆแบบครับ แนะนำว่าให้เอาเบิ่งตัวจริงกับพี่น้องนะครับ เอาไอริน ออกกล้องเร็ว ออกกล้อง ออกกล้องนะครับ นะครับ ก็ให้พี่น้องเบิ่งหลายๆอย่างนะพี่น้องเนาะ ก็คือผมน่ะไปพยายามเป็นสื่อกลางให้พี่น้องนะครับ ในการซื้องัวซื้อควายครับพี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องนะครับ ทุกคนมีความสุขนะครับเนาะ เลี้ยงงัวอย่าเฮ็ดตามกระแสพี่น้องนะครับ เลี้ยงโดยใจรักนะครับ แล้วก็เลี้ยงให้ได้ให้มีกำไรครับพี่น้องนะครับ ก็สำหรับมื้อนี้วันกับพี่น้องแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ
เด็กระวัง